9 พฤษภาคม 2566 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำกลุ่มพลังมวลชน ประชาชน ร่วมกิจกรรมรณรงค์ Big Day คนจันท์พร้อมใจไปใช้สิทธิ์ 14 พฤษภาคม 2566 โดยกลุ่มสตรีอาสาจังหวัดจันทบุรีได้รำประกอบเพลงแหล่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์โปร่งใสและยุติธรรม โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร ผู้แทนกลุ่มพลังมวลชน ผู้นำท้องถิ่นร่วมทำการแสดงสัญลักษณ์ในตัวอย่างบัตรเลือกตั้งก่อนหย่อนลงหีบเลือกตั้ง และผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้สาธิตการลงคะแนนเสียง ด้วยการหย่อนตัวอย่างบัตรเลือกตั้งลงในหีบ หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมเดินรณรงค์แจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ โดยขบวนรณรงค์ออกจากสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี ไปตามเส้นทางต่างๆในตัวเมืองรวมระยะทางประมาณ 1.4 กิโลเมตร สำหรับจังหวัดจันทบุรีแบ่งการเลือกตั้งออกเป็น 3 เขต มีจำนวนหน่วยเลือกตั้งทั้งจังหวัดรวม 831 หน่วย แบ่งเป็นเขตเลือกตั้งเขตละ 277 หน่วย มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวม 427,917 คน แยกเป็นเขต 1 จำนวนผู้มีสิทธิ์ 146,141 คน เขต 2 จำนวนผู้มีสิทธิ์ 140,889 คน และเขต 3 จำนวนผู้มีสิทธิ์ 140,887 คน ซึ่งกกต.จันทบุรีคาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า80%